สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราสาขาการพัฒนาชุมชนชั้นปีที่ 3 จะมาแจกแบบสอบถามแล้วก็สำรวจความคิดเห็นเพื่อนๆพี่ๆนิสิตในมหาวิทยาลัยมหาสารคามเกี่ยวกับเรื่องการสวมหมวกกันน็อกกันนะคะ
ครับใช่แล้วครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปแจกแบบสอบถามเพื่อนๆกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
งั้นเรามาแจกแบบสอบถามเพื่อนๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆช่วย ทำแบบสอบถามให้หน่อยนะคะ
ใครต่อใครก็เตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดู
เดี๋ยวเราจะไปเก็บที่หลังนะคะ
ดวงชะตาจะไม่ค่อยดี จะให้เขาที่ต้องสีชมพู ก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งคันคงยังไม่ไหว เศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บไว้ทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์แปะท้ายรถไป ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู yeah ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับแล้วโล่งใจ เมื่อความสุขมาพบชีวิตก็สู้ต่อกันไป Yeah สีชมพูไง เรื่องไม่ดีไม่งามมากมายจนโลกวุ่นวายกลายเป็นสีดำ เธอหากคนเรายังรักกันดี โลกใบที่มี คงไม่บอบช้ำ แต่ให้เปลี่ยนทั้งโลกคงทำไม่ไหว เป็นคนธรรมดาให้ทำอย่างไร หรือว่าคงต้องเอาสติ๊กเกอร์แปะโลกนี้ไว้ ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู yeah รอยยิ้มมีให้กัน
ครับงั้นเราก็จะไปสำรวจความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆคิดว่าการสวมหมวกกันน็อกกับไม่สวมหมวกกันน็อกเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นยังไงนะครับ กับเรื่องนี้ครับ
งั้นไปกันเลยค่ะ
ครับ
นั่นนะคะ คือกลุ่มเป้าหมายของเราสองคนนั้นกำลังคุยอะไรกันก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราตามกันมาเลยค่ะ
งั้นไปถามกันเลยค่ะ ค่ะก็อยากจะสอบถามเพื่อนๆว่าคิดยังไงกับการที่สวมหมวกกันน็อกหรือไม่สวมหมวกกันน็อกในการที่เราขับขี่ยานพาหนะค่ะ
ค่ะก็คิดว่าการที่เราใส่หมวกกันน็อกเวลาขับขี่นะคะ ก็จะช่วยเราในการป้องกันอุบัติเหตุทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
อีกอย่างนะคะก็ประเทศไทยเราร้อนนะคะ ก็เพื่อ กันแดดกันหน้าดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณคิดยังไงกับการใส่หมวกกันน็อกในเขตมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับผม
ค่ะก็การสวมหมวกกันน็อกมันก็จะช่วย save อันตรายให้เราเวลาเราขับขี่จักรยานยนต์นะคะ
ก็ใส่แค่ กันตำรวจนะครับ แล้วก็กันน็อก แล้วก็กันแดดกันฝุ่นแค่นี้แหละครับ
ถามเกี่ยวกับความคิดเห็นเรื่องการสวมหมวกกันน็อกหรือว่าไม่สวมอย่างเงี้ยค่ะ ของนิสิตในมมสคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ครับก็ ในฐานะที่เป็นนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามแห่งนี้นะครับ ก็คิดว่าในกฎระเบียบที่มหาวิทยาลัยได้สร้างขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเราได้ปฏิบัติหรือเป็นแนวทางในการปฏิบัติร่วมกันตามกฎเดียวกันแล้วก็คือว่าก็จะเกิด ให้นิสิตได้มีระเบียบได้มีความรับผิดชอบต่อตัวเองมากขึ้น แล้วก็การสวมหมวกกันน็อกนี้ก็จะช่วยในการลดอุบัติเหตุ และป้องกัน แก่ชีวิตและทรัพย์สินของเราเองได้ด้วยเช่นกัน
ค่ะก็เห็นด้วยนะคะกับการใช้หมวกกันน็อกเพราะว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุหมวกกันน็อกนั้นก็จะสามารถป้องกันศีรษะของผู้ใช้รถหมวกกันน็อกทำหน้าที่ปกป้องการกระแทกของวัตถุ ให้ปลอดภัยหมวกกันน็อกปกป้องการกระทบจากอุบัติเหตุวัตถุชั้นนอกนะคะเพราะว่าในมหาลัยเรานั้นการขับรถนั้นก็บางคนขับรถเป็นบางคนขับรถไม่เป็นซึ่งถ้าขับรถไม่เป็นก็จะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนก็คืออาจจะมีการชนหรือการ กระแทกรถกันบ้างนะคะถ้าสมมติว่าเราใส่หมวกกันน็อกเนี่ยหัวเรานะคะก็จะไม่กระทบกระเทือนกับพื้นถนนค่ะก็เห็นด้วยกับการใส่หมวกกันน็อกค่ะ
แล้วขอสามคำค่ะกับ การสวมหมวกกันน็อกค่ะ
ใส่ตลอดค่ะ ปลอดภัยมากค่ะ
ใส่กันดำ
ขอสามคำครับ
ไม่โดนน็อก
ใส่แล้วเก๋ และจริงๆ
น่ารักนะ
ดวงชะตา ไม่ค่อยดี
สวัสดีครับ พวกเราวันนี้จะมาแนะนำการสวมหมวกกันน็อกที่ถูกวิธีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูลักษณะของหมวกกันน็อกกันก่อนนะครับ นี่คือลักษณะหมวกกันน็อกที่ไม่ถูกต้องนะครับ คือ ไม่มีกระจกนะครับ แล้วยังชำรุดนะครับ ซึ่งไม่ปลอดภัยนะครับต่อการนำไปใช้นะครับ ลักษณะที่สองนะครับที่จะพบบ่อยก็คือ ทุกอย่างก็ครบสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าสายรัดคางครับไม่มีนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็มาดูหมวกกันน็อกที่ ปลอดภัยนะครับ คือมีสายรัดนะครับ มีกระจกนะครับ ที่สามารถกันเศษ หินนะครับ ที่จะกระเด็นเข้าตาได้ครับ เรามาดูพรีเซนเตอร์ของเรากันเลยนะครับ ลักษณะการใส่ที่ถูกวิธีนะครับ มาดูกันครับ
กลายเป็นสีดำ หากคนเรายังรักกันดี
ต้องติดสายรัดคางนะครับ ให้กระชับนะครับกับคางนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับ เวลาเมื่อถ้ารถล้มขึ้นมา ก็หมวกกันน็อกจะได้ไม่หลุดออกจากหัวนะครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่เราไปสอบถามเกี่ยวกับความคิดเห็นของเพื่อนๆมาแล้วนะคะ ท้ายเราอยากจะฝากเพื่อนๆทุกๆคนว่า อย่าละเลยการสวมหมวกกันน็อกนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เคารพในกฎจราจรบนท้องถนนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ เมื่อรักกันมาพบโลกนี้จึงน่าอยู่เพียงใด